สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่องลิกากันอีกแล้วนะ วันนี้จะมารีวิวครีมทารักแร้ชื่อดังในตำนานของแบรนด์ Oriental Princess นะคะ ก็เป็นเซตนี้เลยนะคะ คือเซต Underarm Care นะคะ เป็นเซตที่ใช้บำรุงผิวใต้วงแขนของเรานะคะ ให้มีความขาวใสขึ้นใน 7 วันนะ อันนี้ลิกลองมาแล้วนะทุกคน คือจะบอกว่าใสขึ้นจริงๆ คือรู้สึกได้ตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเลยนะคะ ว่ารักแร้ใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวไงจะมีคลิปมาฝากกันด้วยนะคะ ว่าตอนที่ลิกใช้อะค่ะ มันมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะลิกทดลองใช้ทั้ง 7 วันตามคำเคลมของเขาเลย แล้วก็ลองใช้ต่อเนื่องอีกเรื่อยๆนะคะจนครบ 14 วันนะ เพราะว่าอยากรู้ผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงของเขานะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราใช้มากกว่า 7 วันเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับเซต Underarm Care นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารสกัดธรรมชาติในการดูแลผิวใต้วงแขนของเรานะคะก็จะมีลูกพลับญี่ปุ่นนะคะที่เป็นสารสกัดที่ช่วยเรื่องของการลดการเกิดกลิ่นตัวของเรานะคะแล้วก็ยังมีกรดน้ำนมนะคะที่ช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาตินะคะคือช่วยให้ผิวใต้วงแขนของเรามีความเรียบเนียนกระจ่างใสมากขึ้นสีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นนะแล้วก็ยังมีสารสกัดจากชะเอมเทศนะที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยับยั้งการทำงานของเม็ดสีเมลานินนะก็จะช่วยให้รักแร้ของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขาวใสมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะก็มาเริ่มที่อันนี้เลยนะคะลิกใช้เป็นอันดับแรกหลังจากที่อาบน้ำแล้วนะคะก็คือ Underarm Care Pure White Secret Gentle Wash Enriched Formula นะคะสำหรับอันนี้นะคะเขาเป็นสครับแบบอ่อนโยนนะคะช่วยสครับผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยให้ผิวมีความเรียบเนียนมากขึ้นนะคะมีความอ่อนนุ่มมากขึ้นแล้วก็ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะจะช่วยเผยผิวใหม่แล้วก็ทำให้รักแร้ของเราค่ะมันดูมีความใสขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวลิกให้ดูเนื้อกันนิดนึงนะคะอาจจะเป็นเนื้อสครับแบบนี้เลยอันนี้ลิกใช้แล้วโอเคเลยนะคือไม่บาดผิวแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวตรงรักแร้เลยนะคะจะเป็นเนื้อสครับแบบนี้นะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะลายนี้เนี่ยคือกลิ่นหอมทุกอันเลยเวลาใช้ก็ให้บีบมาปริมาณเท่าเหรียญ10แล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อยนะคะแล้วก็สครับเป็นวงกลมนะคะสครับไปเรื่อยใช้เวลาสครับประมาณ 2-3 นาทีต่อข้างนะคะวันหนึ่งเนี่ยใช้ 2 เวลานะคะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะเนี่ยค่ะเขาจะเป็นเนื้อสครับแบบนี้เลยจะมีเม็ดสครับเล็กๆอยู่นะถ้าเกิดทุกคนเห็นนะคะสครับหลอดนี้นะคะปริมาณอยู่ที่100 กรัมราคา145 บาทนะคะซึ่งเรียกว่าใช้ได้ค่อนข้างนานนะเพราะว่าลิใช้มา14 วันแล้วนะคะก็ยังคงเหลือปริมาณแบบประมาณนี้ทุกคนหลังจากที่สครับผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็พอให้ผิวเราหมาดๆนะคะลิก็จะใช้เป็นอันนี้ต่อเลยนะคะเป็น Underarm Care Pure White Secret Toning Essence นะอันนี้จะเป็น Essence นะคะที่เอาไว้เช็ดบำรุงผิวใต้รักแร้นะคะก็คือช่วยขจัดพวกคราบไคลบริเวณใต้รักแร้หรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะช่วยเผยผิวใหม่ให้ผิวมีความใสขึ้นนะคะปริมาณของ Essence อยู่ที่120 ml ราคา 105 บาทนะคะ ซึ่งลิใช้มาได้ 14 วันนะก็ยังเหลือปริมาณที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ประมาณนี้นะลิคิดว่าขวดหนึ่งค่ะ ใช้ได้น่าเกือบเดือนเลยเหมือนกันนะสำหรับ essence นี้ค่ะจะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ใช้แล้วก็ซึมไวไม่เหนอะหนะผิวนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่คันรักแร้ไม่ทำให้รักแร้ของเราค่ะดำคล้ำขึ้นกว่าเดิมด้วย อันนี้เขาจะมีส่วนประกอบจากลูกพลับญี่ปุ่น แล้วก็กรดน้ำนมนะที่ช่วยให้ผิวใต้รักแร้ของเราค่ะ มีความขาวใสขึ้นนะ แล้วก็ได้เรื่องความชุ่มชื้นด้วยนะคะกระชับรูขุมขน แล้วก็ลดการเกิดกลิ่นกายได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงเลยนะคะ เวลาใช้ก็ให้ใช้สำลีนะคะ ปั๊มประมาณ 2-3 ปั๊มนะคะ คือให้สำลีมีความแบบชุ่มๆนิดนึงนะทุกคน แล้วก็นำมาเช็ดผิวใต้วงแขนหรือว่ารักแร้ของเรานะคะ เวลาใช้ก็ให้เช็ดผิวจากล่างขึ้นบนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เช็ดไปเรื่อย แล้วก็อันนี้เขาเป็น essence ที่ใช้ไปแล้วอ่ะมันซึมเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะไม่เหนียวรักแร้เลย แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะคะ คือมีความอ่อนโยนกับผิวมากๆนะ หลังจากที่ใช้สำลีเช็ดแล้วอะค่ะ เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีคราบของเซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะ หลุดติดมาด้วยนะ มันก็จะช่วยเรื่องของการเผยผิวใหม่ทำให้รักแร้ของเราเนี่ยมันดูค่อยๆใสขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น essence ที่ใช้บำรุงผิวนะคะ ใช้เป็นขั้นตอนที่ 2 ต่อจากสครับเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ step ที่ 3 นะคะ อันนี้เป็น Underarm Care Pure White Secret Cream Enriched Formula นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นครีมทารักแร้ชื่อดังในตำนานของแบรนด์ Oriental Princess เลยนะคะ มีคนพูดถึงแล้วก็รีวิวไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ว่าเป็นครีมที่ใช้แล้วมันช่วยในเรื่องให้รักแร้เนี่ยมันดูใสขึ้นขาวขึ้นได้จริงๆนะคะ อันนี้คือแนะนำมากๆนะคะ อันนี้คือใช้แบบบำรุงได้ต่อเนื่องเลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 50 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่หลอดละ 175 บาท คือถ้าหากว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ อยากลองซื้อเซต Underarm Care มาใช้เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากซื้อทั้งหมดนะลิก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็น Secret Cream ของเขาอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวลิจะให้ดูเนื้อกันก่อนนะคะ เป็นเนื้อสีขาวนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นเนื้อข้นๆ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยทาไปแล้วมันจะรู้สึกนุ่มๆ แล้วก็ชุ่มชื้นผิวนะคะ เนื้อเกลี่ยไม่ยากเลยเวลาใช้ทารักแร้นะคะ ให้ใช้ปริมาณเท่าเหรียญบาทนะคะ ใช้ทาข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เกลี่ยไปเรื่อยค่ะ เนื้อครีมของเขาจะค่อยๆกลืนไปกับผิว ชอบกลิ่นมากเลย เป็นกลิ่นที่หอมนะคะ คือมันรู้สึกว่ามีความผ่อนคลายเวลาใช้ด้วย แล้วก็หลังที่ทาครีมเสร็จแล้วค่ะ มันช่วยให้รักแร้ของเราดูมีความเรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แนะนำว่าเวลาใช้อะค่ะ ก็อย่าให้ใช้คู่กันกับ essence อันนี้นะคะ คือใช้ essence ก่อนแล้วก็ตามด้วยเนื้อครีมอันนี้นะคะ จะช่วยเรื่องลดกลิ่นได้ดีเลยนะ ช่วยระงับกลิ่นของเราได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงเลย พอเราทาไปเรื่อยอะค่ะ มันจะค่อยๆกลืนไปกับผิวนะคะ แล้วก็ผิวของเราค่ะ มันจะมีความชุ่มชื้นขึ้นนะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกับฝั่งที่ไม่ได้ทานะคะ เห็นไหม อันนี้คือไม่ได้ทานะคะ อันนี้คือทาแล้ว มันก็จะมีความชุ่มชื้นของผิวอยู่ แล้วก็เป็นเนื้อครีมที่ทาแล้วไม่เหนอะหนะนะคะ เวลาลิใช้ลิก็จะใช้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ ทาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ คือของพวกนี้ค่ะ มันก็ต้องขยันทากันนิดนึง เพื่อที่จะได้ช่วยให้แบบว่ารักแร้ของเรามันไม่ค่อยได้รับสารบำรุงต่างๆค่ะ เข้าไปนะคะ แล้วก็พอเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเห็นผลลัพธ์นะว่ารักแร้ของเรามีความเรียบเนียน แล้วก็มีความกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอาจจะไม่มีเวลานะคะ อาจจะลดการใช้สครับไปก็ได้ค่ะ อาจจะใช้เป็น Essence นะคะ แล้วก็ใช้เป็นครีมเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ลองปรับกันดูนะคะ เมื่อกี้คงได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ว่าแต่ละอันมีขั้นตอนการใช้ยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูคลิปกันเลยค่ะว่าคลิปที่ลิกถ่ายเก็บไว้นะคะ ผลลัพธ์ของรักแร้ของลิกเนี่ยมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้คือรักแร้ก่อนที่จะเริ่มทดสอบใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีความคล้ำในส่วนตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ แล้วก็จะมีความไม่เรียบเนียนของผิวอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ เวลาจับแล้วมันจะมีความเป็นตุ่มๆนิดนึง อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ จะมีความคล้ำตรงนี้บ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยค่ะทุกคน เริ่มใช้แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บผลให้ดูกันนะคะ ใช้เป็นสำลีชุบน้ำก่อนนะ ทำความสะอาดรักแร้เราด้วยนะคะ แต่จริงๆก็อยากแนะนำให้ทำหลังจากอาบน้ำนะ ตอนเช้าตอนก่อนนอน เช็ดนะคะ เผื่อจะมีคราบอะไรต่างๆตรงนี้ด้วย แล้วก็เช็ดก่อน ให้สะอาด ก็ใช้อันนี้อันดับแรกเลยนะคะ ใช้ปริมาณเท่าเหรียญ10ผสมกับน้ำนิดนึง ใช้ประมาณเท่าเหรียญ10นะ เท่าประมาณนี้แหละ หอมมากเลย ใต้รักแร้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะผสมกับน้ำนิดนึง อุ้ย จริงๆเนื้อเขาก็ชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะเนี่ย อันนี้แตะน้ำนิดนึงนะ เอาน้ำมาแตะๆหน่อย ก็สครับแบบนี้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เป็นการขจัดเซลล์ผิวสิ่งที่สกปรกนะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ความรู้สึกแรกเลยนะ หลังจากที่ใช้สครับอันนี้ขัดผิวนะ บริเวณใต้วงแขนนะคะ ผิวหลังที่สครับแล้วค่ะ มีความเนียนนุ่มมากๆ ทุกคนคือเวลาจับไปแล้วมันรู้สึกว่าผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์ค่ะ อ่อนๆติดผิวด้วยนะ step ที่2ก็ใช้เป็น essence อันนี้นะคะ ปั๊มใส่สำลีประมาณ2ปั๊ม แล้วก็มาเช็ดที่รักแร้ของเรา เช็ดจากล่างขึ้นบนนะคะ อันนี้ก็คือใช้หลังจากที่อาบน้ำเช้าเย็นนะ มันจะมีเหมือนเป็นคราบสิ่งสกปรกออกมาบ้างนะ ในสำลี โอเค ก็เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้าง พอใช้ essence เราจะรู้สึกว่ามันมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้เลยนะคะ step สุดท้ายใช้ครีมนะคะ ใช้ปริมาณเท่าเหรียญบาท ทาทั้งสองข้างเลยนะคะ ใช้เป็นประจำเช้าเย็นหลังอาบน้ำแล้วนะ นี่เนื้อครีม อันนี้ก็มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนเลย พอเกลี่ยไปเรื่อยๆนะ เนื้อครีมก็จะค่อยๆซึมเข้ากับผิวนะ ตอนนี้คือรักแร้ของลิกมีความรู้สึกได้เลยว่ามีความชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลิกชอบกลิ่นของเขานะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่หอมอ่อนๆไม่ฉุนดีนะ หลายคนน่าจะชอบกลิ่นแบบนี้นะคะ เกลี่ยไปเรื่อยๆทาให้แบบเนื้อครีมค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวนะคะ อันนี้ก็คือทำครบทั้ง3 step แล้วนะ ทั้ง2ข้างเลย เดี๋ยวลิจะทดลองใช้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 7 วันแล้วก็ 14 วันนะคะ แล้วก็จะเก็บผลมาฝากกันนะคะว่าหลังจากที่ใช้ติดต่อกันครบ 7 วัน แล้วก็ครบ 14 วันนะคะ ผลลัพธ์มีความเปลี่ยนแปลงไงบ้างค่ะ
เมื่อกี้คงได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าผลลัพธ์หลังใช้เป็นยังไงบ้างลิกมีการทดลองใช้ทั้ง 7 วัน แล้วก็ทดลองใช้ 14 วันให้ดูกันด้วยนะคะสำหรับเซต Underarm Care เนี่ยมันก็เริ่มเห็นผลตั้งแต่การใช้ครั้งแรกแล้วนะคะแล้วก็พอเราใช้ต่อเนื่อง 7 วันเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารักแร้ดูขาวใสขึ้นจริงๆนะคือแตกต่างจากวันแรกที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะแล้วลิกก็มีการลองใช้ต่ออีกเรื่อยๆนะคะคืออยากลองใช้ 14 วันดูนะว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นเลยนะคะว่ามันทำให้รักแร้ของลิกค่ะมันดูมีความใสมากขึ้นกว่าเดิมนะคือมันช่วยขจัดพวกคราบเซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะแล้วก็ความหมองคล้ำความไม่เรียบเนียนของผิวค่ะให้มันหลุดออกไปแล้วก็ช่วยให้เผยผิวใหม่ทำให้รักแร้ค่ะมันดูใสขึ้นจริงๆนะคะช่วยให้รักแร้เนี่ยมันมีความอ่อนนุ่มเรียบเนียนขึ้นนะคะพวกตุ่มเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็ดูมีความเรียบเนียนขึ้นด้วยสำหรับลิกเองนะคะลิกใช้แล้วไม่ระคายเคืองผิวนะมีความอ่อนโยนดีแล้วก็ไม่แสบผิวนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ชอบเลยคือเขาทำกลิ่นออกมาเป็นกลิ่นที่มีความหอมผ่อนคลายดีนะเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกดีเวลาใช้อะค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าให้ลิกแนะนำนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นอยากจะลองใช้นะใช้เป็น essence อันนี้ก่อนค่ะแล้วก็ใช้เป็นครีมของเขานะคือ essence เนี่ยมันก็มีส่วนช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวด้วยเหมือนกันนะคะคือใช้สำลีในการเช็ดผิวอะค่ะแล้วก็มันจะช่วยให้รักแร้ของเราได้ค่อยเผยผิวใหม่ที่มีความใสขึ้นแล้วก็ทาครีมอันนี้มันก็ช่วยเรื่องรายการลดกลิ่นกายด้วยนะคะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวของเราค่ะตามธรรมชาติเลยให้ผิวค่อยๆดูกระจ่างใสขึ้นขาวใสขึ้นนะคือใช้คู่กันก็ได้ละ work เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ครบเซตเลยก็ได้นะคะคือ scrub ของเขานะส่วนตัวลิกเองเนี่ยลิกลองมา 14 วันรู้สึกว่าเป็นระยะเวลาที่กำลังดีนะคะคือถ้าเกิดว่าใช้มากกว่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการรบกวนผิวจนเกินไปเพราะว่าเราผลัดเซลล์ผิวไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นผิวใหม่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไป scrub มากเกินมันอาจจะทำให้ผิวมันเกิดการระคายเคืองได้ลิกเลยรู้สึกว่าลิกจะใช้ 7-14 วันเนี่ยกำลังดีเลยแล้วก็เราก็เว้นพักสักช่วงหนึ่งก็คือใช้เป็น 2อันนี้แทนนะคะคือใช้บำรุงผิวแล้วก็สครับเนี่ยก็จะไว้ใช้แบบว่าอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งอะไรเงี้ยคือเป็นการว่าลดระยะเวลาหน่อยนะคะเพราะว่าเราใช้ต่อเนื่องมา14วันแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเริ่มใช้แรกๆเนี่ยแนะนำเลยว่าให้ใช้ต่อเนื่องกัน7วันนะคะแล้วก็14วันจะเห็นผลเลยว่ามันช่วยให้รักแร้เราค่อยๆดูใสขึ้นนะคือถ้าเกิดว่าใช้ทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะแบบ work เลยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าอยากเริ่มใช้ลิกก็แนะนำเป็น2อันนี้ก่อนนะคะก็คือเซตนี้นะและนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ลิกทดลองใช้มานะคะซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะบางคนอาจจะได้ผลลัพธ์ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะคะอย่างเช่นอาจจะเห็นผลใน7วันหรือว่า14วันนะคะยังไงก็อยากให้ลองใช้ต่อเนื่องในช่วงแรกๆดูก่อนนะคะถ้าหากว่าใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้นะคะตอนนี้ทางแบรนด์ Oriental Princess เขามีโปรโมชั่นอยู่พอดีเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะลด 35% สำหรับการซื้อ Underarm Care นะส่วนใครที่เป็นลูกค้าทั่วไปนะคะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะก็ลด 35% เหมือนกันแต่ว่าต้องซื้อผลิตภัณฑ์ของ Underarm Care 300 บาทนะคะถึงจะได้ราคาโปรโมชั่นนะคะคือลด 35% นะแล้วก็จะได้รับสิทธิ์เป็นสมาชิกฟรีตลอดชีพด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีแปะข้อมูลไว้ให้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะก็ตามไปดูกันได้นะอันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่รู้สึกว่าใช้แล้วเห็นผลนะคะก็ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยลองใช้นะคะก็แนะนำว่าให้ลองหามาใช้กันดูนะคะถ้าหากว่าใครที่เคยใช้ Underarm Care แล้วนะคะก็ฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะใต้คลิปนี้เนาะถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าลิกลืมพูดในส่วนไหนไปเนี่ยก็สามารถจะคอมเมนต์พูดคุยถามกันได้เลยใต้คลิปนี้นะคะหรือถ้าหากว่าต้องการติดตามลิกเพิ่มเติมสามารถติดตามไปที่ Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อว่าลิกะชื่อนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบช่องนี้นะคะก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะเวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะคะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาดูคลิปนี้กันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ